ไปฮะ
ไปครับชมครึ่งหลังกันต่อครับครึ่งแรกเราลืมอัดนะ
ที่สอง
<laughs>
ก็ยังไงก็ดู reaction ครึ่งหลังกัน
อยากดูครึ่งแรกก็ไปดูในไลฟ์ย้อนหลังเอา
เออ
ด้วยกลับมา
ต้องระวังนะ เปิดลูกนี้เข้ามาอีกแล้วครับ
มาหน้าประตูครับขึ้นโขกไม่ถึงครับโดนเคลียร์มาก่อน
มีสตินะทุกคนใจเย็น
อาราบ้า พาบอลหนีมาครับ คอนมาครับลูดิเกอร์อีกที
มาดริดบอล เท้าสู่เท้าเขาแม่นยำอยู่แล้วนะสไตล์บอลสเปน
มาเป้
ลูกหนึ่งของเกมวันนี้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมนี้เลยไม่ว่าจะเป็นของมาดริดหรือว่าของอาร์เซนอล
เป้ มาตรงกลางต่อขึ้นมาครับ เอ็มเป้ขวางมา เลยไปเลย
เวเนซิอุสยิงลูกนี้ติดบล็อกครับเป็นลูกแต่มุมของเรอัลมาดริดครับโอ้โหต้นครึ่ง
โดยช่วงได้ยิง จังหวะการ
แม่งได้เตะมุมอีกแล้ว
หลัง
ไม่เกมนี้
เรอัลมาดริดต้องการสามประตูครับ
เป็นลุยส์เคลลี่ที่ค้ำไว้ได้นะ
ไอลูคัส
อุ้ย
อ่าแบบเป้อีกทีนึง
ทำอะไรกันน่ะ
เป้โยก
อย่ามาอยู่กันตรงนี้ดิ
เฮ้ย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 
แล้วไปติดบล็อกแล้วก็ไปโดนแล้วเป้ออกเองครับลูกนี้
ก็ ลูดิเกอร์ที่ไปค้ำอยู่ในกรอบเขตโทษด้านในไม่ลงด้วย
โอ้
โอ้โหดูครับเขา
แต่ว่า มาดริดก็เอาบอลเข้าด้านในไม่ได้นะครับ
โอ้โหนี่มันนี่มันโทมัสปาเตบล็อกบล็อก
ซ้อนกัน
คือตั้งใจครับโทมัสปาเตตั้งใจบล็อกแบบนั้นเพื่อที่จะให้บอลมันกระเด้ง
ดีมากครับที่ไลฟ์แล้วยังมีความ
แล้วก็ได้
กลับไป โดน
ไม่
คีเลียน เอ็มบัปเป้ครับ
ตั้งบอลขึ้นมานะครับต้องใช้บอลยาวตลอดครับ
โอ้นี่คือความเก่งกาจของโทมัสปาเตในเกมรับเลย
นี่ก็อวยมั่วซั่วไปหมด
ภารกิจแรกยังไม่สำเร็จครับคีออนเช่ก็คือ
ซาลิบา คิวอครับกลับไปที่รายา ลายา
อุ้ย
โอ้โหขึ้นมา
มันทำให้กูต้องตื่นตื่นเต้นขนาดนั้นน่ะ
ซาก้า ไม่ได้เปลี่ยนมาสวยครับซาก้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป ออกเปลี่ยนไปเออ
ขวาไปเปลี่ยนไปทางซ้ายบ้างขึ้นมาครับเดคไลท์
โอซาก้านี่เมื่อกี้ใช้ใช้ลูก signature นะบัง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 
จิ้มมาเดลี่ มาเดลี่
เทเลลี่
เอาคืนแล้วเชื่อ
ย้อน
หมุนหนีลูคัสครับย้อนกลับมาลุสเคลลี่
ปาเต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 ไม่ได้
มาให้เดลี่อีกทีนึง ครับประคองบอลไว้ครับ ดึงจังหวะดึงเวลาด้วยเดลี่
ขี่ไปไหนดีวะ <laughs> ไอ้
มันทำอะไรอ่ะ
เหมือนมันติดอ่างแล้วอะ
ไอ้เหี้ยกูก็รู้นะมึงจะทำอะไรหาเต้นอยู่นั่นแหละ
มาเป็นคิว เอาเปิดมาโอ้โหไหนอ่ะ ผมลงไปผู้สิทธิ์เฉยๆครับไม่ได้ว่าอะไรแล้วตะสวนแล้วมาดิ
ไม่ค่อยได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่เลยโอ้ยเหี้ยแล้วโล่งเลยเฮ้ยดูได้
เฮ้ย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  อุ้ยพี่บอลนะพี่บอล
ได้บอลครับคิว เบลลิงแฮม
เหี้ยแล้วมันโล่งเลยอะ
จังหวะที่มาติดมีโอกาสแล้วปั่นลูกนี้
โอ้ยโอเคเบา
อืม
ไปเร็วเลยไหม
ไม่ยาก
สวนเร็วเลย
ลูกนี้ค่อนข้างง่ายด้วยซ้ำในการแรก
โอ้โห ขึ้นมาแต่ว่าต้องชม คิว บี อาร์ เลยเมื่อกี้
ยังโชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกครับวินิซิอุสไปสะดุดก็ จะเป็นการแก้เกมตำแหน่งแรกของ
โอ้แก้เร็วเลยครับต้องต้องเปลี่ยนชัวเมนี่ออกนะ
เข้ามาโดบอลโค้งต้องทุบก่อนครับโอ้
อือหือ
อุ้ยเฮียเกือบเข้า
โดน
หลวงพ่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิถ้าถ้าถ้าฝั่งมาดริดอ่ะควรควรจะแก้เอาชัวเมนี่ออกว่ะ
สมาธิเสีย ช่องทางจังหวะบอลได้ครับ ย้อนกลับมาช่องทางบอลที่เสาแรกออกไปได้
ชัวเมนี่แม่งไม่มีบทบาทเลย ไม่รู้ว่าจะเขาจะแก้ไงนะ
สองครับวิชุส
อสครับ สามคนครับ
โค้งมาสวย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สาม มาแล้ว ยังจิ้มไม่ได้ครับโอ้โห
เชี่ยแม่งมา
อีกต้นหนึ่ง
ทันอะ
ยังสปรินต์มาทันครับ
ทำได้ไงวะ ดีบอกไอ้ห่ากูก็ไม่ค่อยฟิตอยู่ด้วย
ไม่งั้นจะได้เดือดทันทีครับบูกาโยซาก้าไม่ล้ำหน้า
เปิดยาวมาครับ ลงเช็ดเอาซาก้า
หุย ไปแล้วศูนย์หน้ากูหม่งเช็ดปลา
ถึงครับ
หนึ่งหนึ่งครับเจอกับลูดิเกอร์
เจอ ย้อนมาใหม่เอเดกาด เอเดกาดไหลมาไหล คืนมาเอเดกาด
ยิงแม่ง
ยิง
เอเดกาดต่อมาเมโน่
เลย พี่กำยิงไม่ค่อยเอ้ย
ไปให้ยกลูกนี้
ไม่ แต่มันล้ำไหมอะ
บุกโยซาก้า
เรียบร้อย
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรอรอรอเช็คก่อนรอเช็คก่อนรอเช็คก่อนทุกคนใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอเช็คก่อน
มึงล้ำเปล่า กูไม่กล้าดีใจเลยเนี่ย กูไม่กล้าดีใจเลยอะ
รอเช็คก่อน
เช็คก่อนเร็ว
เนียน
รอเช็คก่อน
เช็คก่อนเร็ว
ซาก้าไม่ล้ำหน้าด้วย ไปแล้วครับในที่สุดประตูแรกของเกมนี้ไปของฝั่งอาร์เซนอลครับก็เลยขาดลอยไปกันใหญ่ครับ
รอเช็คก่อน
สี่ศูนย์ ครับเป็นสกอร์รวมสองเกม
กูไม่กล้าดีใจเลยอะ
ยังไม่ดีใจทุกคนใจเย็น
ก็ต้องเสี่ยงอยู่แล้วนะครับจังหวะนี้มันก็ทำได้ลงตัวครับ
เดี๋ยวดูภาพเช้า
ขอดูภาพช้าหน่อย
เดี๋ยวดูภาพเช้าแป๊บเดียวรู้เลย
ขอดูภาพช้าหน่อย
มากครับในการโฉบเข้าหาบอลลูกของซาก้าครับไม่
ใครจ่ายด้วย
มึงขึ้น stat ให้กูแล้วอะไอ้เหี้ย
แล้วก็จบได้เนียนมากครับเดี๋ยวเข้าซ้ายพอดีครับ
อาจังหวะแรกเปิดมาเนี่ย
บอลยาวของรายาแล้วเมริโน่เช็คให้ครับ
ตรงนี้ไม่ล้ำครับ ตรงนี้ไม่ล้ำ
อืมเดี๋ยวไปเช็คออฟไซด์กันก่อน
ตรงนี้ไม่แน่
ครับ
เดี๋ยว
ไม่น่าล้ำนะตัวนู้นไม่น่าจะล้ำ
ก่อนที่จะเล่นเพิ่มอีก สองสามจังหวะครับ
แล้วดูตรงนี้ดีกว่าตรงนี้น่าเป็นต้องดู
คอยคอมย้อนกันกลับมาอีกทีหนึ่ง ว่างเยอะกับว่างแล้วก็รับบอลไม่ยากครับดูแต่ละคนที่ขยับมารับบอลของอาร์เซนอลมีพื้นที่
มาดริดแม่งไม่ค่อยไล่บอลกูงง โอ้ยไม่ล้ำครับแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คจังหวะแรกก่อน
หนูไม่ล้ำว่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจังหวะเมื่อกี้ก่อน
เดี๋ยวเช็คจังหวะแรกกูต้องชมมิเกลเมริโน่ครับ
เออเช็คจังหวะ กลางสนามเมื่อกี้
นี่คือ
กองหน้า
เออต้อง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 เช็คก่อนครับ
เกิดก็
แต่ว่ามิเกลเมริโน่นี่คือศูนย์หน้าครับ
คล้ายๆ
เบอร์หนึ่งของเรา
เป็น new โอริวิเยชิลูครับ
ก็ นี่เป็นตัวสุดท้าย
มิเกลเมริโน่จ่ายค่อนข้างสวยครับอ้าวเล่นไปแล้วครับ
เอาเล่นไปแล้วด้วย
นั่นส
ผม
สบาย ทุกคนชิวๆ
มือมือเวลามันเหลือเยอะเหมือนกันนะ
อ้าวซาลิบาโดนปั๊มตรงนี้
นี่ไงเรียบร้อยเลยเห็นไหม ซาลิวาทำไรนี่บอกบ้านกูบ้านกูอย่างงี้
ตัวนะครับ
อะไรเนี่ยนาทีเดียว
ไอ้เฮียซาลิบาทำไร
เฮียอะไรวะ
มอง
โทรมันส่งยังไง
เรื่องที่อยู่ใกล้ๆครับ
เฮียอะไรวะ
เออ
กูยังดีใจไม่เสร็จเลยเฮีย
ขยับ
มองไม่ทัน
ดูเป็นปั๊มบอลเฉยเลย
งงเลยดู
โอ้โหเหลือเชื่อ
ไอ้ซาลิบาซาลิบาซาลิบา
โอ้โหช่วงเวลา
เฮียยิงซัดลูกนี้ไปเลย
เฮียกูยังดีใจไม่เสร็จเลยอะ
เลย
อืม
เอาครับ
โดยเฉพาะมาตรฐานกองหลังอย่างสลิ
ไอ้
ทีเดียว
เพจต่างๆยังอัพสกอร์ไม่เสร็จเลยอะ
จะรู้เกิด
เฮียแล้วมันกลับมาสามลูกเหมือนเดิมแล้วว่ะ
สามเหลือสาม เหลือสามประตูเหมือนเดิมครับสี่ไปแป๊บเดียว
เอ้ย
มาครับมา
เฮียอะไรวะ
สเกลลี่สเกลลี่โอ้โหลูกนี้ได้ฟาวครับเอาตัว บังไว้เลย
โอ้ไม่น่าออกบอลมาให้ทางนี้หรอกใช่ป่ะ
โอ้โห มันก็ดึงช้าไปเองอ่ะ
เออ
ประตูจาก สิบสอง เกมใน
ไม่ได้มองด้วย
ซุสครับแต่แค่นี้ยังไม่พอนะครับ
กดดันใช่ไหม เรื่องไม่ตะกอน กูไม่รู้แล้วแม่งกูยังดีใจไม่เสร็จเลยหันมาอีกทีซาลิบาพลาดแล้ว
คือยัง up score กันไม่เสร็จเลยนะเมื่อกี้
อยากไม่ให้ใครแล้วก็เรียกฟาวแต่ปล่อยให้บุรีได้เปรียบไปก่อนครับ
โอ้โห สเกลลี่มึง อ่าอย่าไปเก่งมากดิเฮียแล้วเก่งกับแม่งด้วยเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งมาซื้อเราทำไง
สาให้มาโอ้โหมาเนลี่ไหลต่อมาโอเดกา
บรรยากาศบรรยากาศล็อก
อุ้ย
แล้วซัดตรงนี้
ไม่เข้า ไม่ตรง กูจะบ้า
มีโอกาสได้ยิงเหลี่ยมถนัดบ้างนะครับมาร์ตินโอเดการ์ด
บรรยากาศมึง เลี้ยงลูกเยอะไปปะ
เออกูว่างั้นแหละไอ้ห่าตั้งแต่มีลูกนี่ฟอร์ม
เยอะอยู่พอสมควร
drop เหมือนกันนะมึง
ไม่ใช่ทีมซ้ายทั้งทีมนะครับ
มันโล่งเลยอ่ะเมื่อกี้อะ
ประมาณเจ็ดต่อเจ็ด
มันต้องเข้าป่ะที่รัก
ก็โอเดการ์ดไม่มั่นใจอ่ะ
ช่วยเปลี่ยนพื้นที่กันตลอดทั้งเกมนะครับนี่ก็เป็น
จูเดเกอร์ขึ้นไปเล่นหน้าแล้ว
ทิ้งเลย ศูนย์ครับตอนนี้ ชุส
ดูว่าจะทดสักกี่
วางมือขึ้นมา
เขาว่าห้า
นาที
หยอดตรงนี้
เฮ้ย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 
ตรงนี้เอา
อุ้ยเฮียกูนึกว่าเข้าเฮียกูนึกว่าเข้าไปแล้ว
อุ้ยเฮียไม่เข้า เชี่ยนึกว่าเข้า
กูนึกว่าหายแล้วเมื่อกี้
ประคองเข้าซ้ายทีก็เป็นริก
โอ้ my god
เขาไม่ดี
เชี่ยเกือบ
หงายหลังพอดีนะ หงายแล้วจะออกตัวครับ
โอ้ย รายาก็คือเซฟด้วยตาไปแล้วเมื่อกี้
กรอบพอดี
ห้านาทีทุกคนอดทนไว้
ห้านาทีครับ กับสกอร์รวมที่อาร์เซนอลนำอยู่สี่หนึ่ง
เปิดขึ้นมา
อดทนไว้นะ
ไหนๆก็ไอ้นี่แล้วไอ้เฮียปาเตเตะแม่งโดนไปแดงแม่งเลย
ไม่ยังโอ้ยเดี๋ยวตบปากเลย
ยาวไปครับ
โอ้โหไม่ผ่านเลยนะเนี่ยปาเตเป็นไง
นิวส์
นี่แหละ ไอ้เหี้ย
แค่แค่ปาเตขยับก็คือหลอก
ซ้ายมาสามของ
เฮ้ยไปดิไปดิบุกไปเลย
ติมว่าให้มาทางด้านปาเต้ปาเต้หลุดเข้าไป
ไปดิมึง อาเจจะยิงเองแล้ว
เนี่ย
มาให้
ยิงดิ โอ้โหมึงจะเอาเหลี่ยมซ้ายให้ได้โอ้โหแม่งก็เซฟกูอีกเอา
อุ้ย โอ้โหเฮียเซฟกู
ไม่เสียเตะมุมด้วยครับคุกตัว แองไว้ก่อน
ขวาถ้าเป็นโอเดกาก็
ชิโบคุกตัว
เอาไว้ยืนเยี่ยวอย่างเดียว
อดทนไว้อดทนไว้
แต่ก็น่าจะมั่นใจแล้วนะตอนนี้มั่นใจแล้วแหละก็คงไม่ปัญญาอ่อนแบบโดนนาทีละลูกหรอก
จริงเหรอ
รู้อ่ะ
เปิดเข้ามา
มั่นใจแล้ว
ได้ครับคิวิออ
เฮ้ยดูดิกองหน้าเราแม่งเล่นดีว่ะ
ไอลีกเปโดค่อยๆมาเอามาดีลี่ไปแล้ว
ไปแล้ว
มาดีลี่
เฮ้ยไปเฮียยิงแม่งดิไปไป
มาเดลี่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 เย้
มาติเนล
เล่
ี่
ตัวเองนะครับจึงทำให้จังหวะ
วู้
เฮียมิเกลมาริโน่สอง assist ไอ้สัตว์กองหน้ากูสอง
โอ้ my god
assist
โอ้โห
จบเลยจบเกมเลยตอนเนี้ยพอละ โอ้ my god
เฮียเสียงก็ไม่ดังอย่างที่คิดนี่หว่า สนามเนี้ย
ดูดูดู
ดูครับจังหวะมิเกลเมโน่เนี่ยจับบอลค่อนข้างนิ่งครับแล้วเห็นแล้วครับมาติเนลลี่วิ่งมาแล้วมิเกลเมโน่โอ้มันมันเส้นครึ่งสนามครับ
ไม่มีอยู่แล้วโอ้ย
แล้วฟรานกาเซียเนี่ย
และ จะ
ไม่กล้าตัดแล้วครับโอ้โห
ไป เรียบร้อยครับโอ้ย my god
ความเร็วของมาติเนลลี่ที่กระชากตัดเข้าในมาแล้วเอียงเอียงยิงครับ
มีเวลาเพียบเลย
ไอ้ นอนไม่หลับแล้วคืนนี้
โอ้โหนี่ครับหมดสิทธิ์ครับกูตัว
โอ้
โอ้ชนะมาดริดไปกลับเลยครับโอ้ตอนนี้มั่นใจได้แล้วครับ
มึงจะยิงกูสี่ลูกภายในสองนาทีก็เอาเหอะ
เล็กแรก
น่าจะให้เล่นต่ออีกสักนาทีหนึ่ง
อันนี้คือ up score ได้ยัง <laughs> กู up ได้ยัง กูเตรียมแล้วนะ
เอาไปเลย
<laughs> กูเตรียมแล้วนะ เราต้องมีคอนเทนต์ว่ะที่รักเราต้องมีคอนเทนต์ลงว่ะ
คือสนามที่มึงปิดหลังคากูว่ามันอึดอัดไปว่ะ มึงอาจจะโหนกหูเสียงกองเชียร์ตัวมึงเองก็ได้
โล โลโล และเป็นอาร์เซนอลที่เขี่ย ตกรอบไปเลย
แล้วจบเกมครับ เป็นอาร์เซนอลครับเปิดบ้านเอ้ย
ไม่เปิดบ้านอะไร
เป็นอาร์เซนอลครับบุกไปเยือนเบอร์นาเบลครับแล้วก็เฉือนเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับมาได้ลูกฝังท้ายเกมจากกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับ โอ้โหมีหลายอย่างเกิดขึ้นในเกมนี้ครับทั้งความผิดพลาดของวิลเลียมซาลิบาแล้วก็ ความยอดเยี่ยมของมิเกลมาริโน่ครับวันนี้ อาร์เซนอลก็เอาชนะไปได้แล้วก็ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ไปเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ
ไอ้เหี้ยไม่น่าเชื่อ